กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับป้าเดียวไข่ดาวนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับการนอนนั่นเอง ซึ่งการนอนนะก็จะเป็นอะไรที่สบายมากๆสำหรับทุกคน แต่ไม่ใช่สำหรับผม เนื่องจากผมต้องไปทำงานแล้วก็นอนแบบนี้ทุกๆวัน โดยที่ผมต้องนอนในป่าทึบที่อยู่ในภูเขา แล้วผมก็ต้องนอนแบบตื่นมาเป็นง่วงเหงาหานอนมากๆเลยพอผมตื่นมาผมต้องไปทำงานดิตื่นปุ๊บทำงานแล้วโคตรเหนื่อยการพากย์เลยละครับ ไม่เหนื่อยเลยละครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้เป็นครั้งแรกนะครับ มันอาจจะมีคลิปต่อๆก็ได้ก็ บอกติดตามด้วยนะครับ โอเค เข้าเรื่องกันเลย โอเค ต่อกันเลยเดี๋ยวต่อย ก็ผมนอนในภูเขานะครับ ก็มันก็ไม่แปลกหรอกครับ ที่จะมีเจ้าหมาป่าตัวน้อยแสนน่ารักที่จะเห่าอยู่ที่มัวตุกตึกตึกปะ ซึ่งผมเกลียดมันตรงเห่าเนี่ยครับเพราะว่ามันทำให้ผมนอนไม่หลับแล้วมันก็ชอบเห่านกกระแตแวดนะครับแต่ตัวเนี้ย แล้วผมก็งงมากเลยนะครับว่าเห่าทำเพื่ออะไร แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับผมก็นอนหลับอยู่ดีแหละเพราะว่ามันสบายสบายมากเลย ไม่สบายอีดอก ไหนๆก็จะจากกันแล้วทำคลิปให้ดูหนึ่งคลิปนะครับโอเค
ไม่สำคัญหรอกเป็นอดีตไปแล้ว
ใช่แต่ยังเจ็บอยู่อะ
ใช่เลย อดีตมันเจ็บปวด แต่มีทางเลือกนี่เลือกที่จะวิ่งหนีจากมัน หรือ เรียนรู้จากมัน รู้ไหม เจ้าควรทำไงต่อ